ยก3 16,000 5 ยก แดงนี่พี่ชายของสองพยัคฆ์ เพชรธงชัยครับ น้องชายนี่ได้แชมป์ไปแล้ว แยก จากบุญช่วยทวีธนวิไกรครับ เพชรนินจาไปหาแนวว่าอื่นนะเพชรนินจาเด้อ เป่าแต่กันนี่นะ ไปหาไซยาไนด์ไหมโคโซกินนะ สมแก้ว เอาไปส่งอยู่ใต้ดินน้ำคุมห้ามาคน คนก็ไม่เห็น เอา นี่ครึ่งทางครับ ไล่แขนครับเพชรธงชัยแทงขวา ในช่วง ภาษามวยเนี่ยคือได้ใหญ่ครับ ก็บอกว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า แต่บางครั้งบางทีก็ใช้ได้เป็นบางบ้านครับ ถ้าเสียมานี่เหตุผลฟังไม่ขึ้นครับ 16,000 16,000แทงขวาไปเพชรธงชัย ยอดจริงครับ ดูว่าการกลับมาภาคนี้ครับ แทงซ้ายซ้ายคืนมา ซ้ายไปเพชรธงชัยเอาถีบซ้าย ยอดจริงตัดลำตัว ไล่แขน แทงขวาครับ ยอดจริงทำงานขวาเสียบซ้าย ซ้ายมาเอาซ้ายคืน การผ่านมวยอยู่ที่ยอดจริงนะ นานๆทีได้ชกครับ ซ้ายไปเอาปัด1-2ครับเพชรธงชัยเสียบขวา ซ้ายไป ศอกมา พยายามตั้งกำแพงครับแยกทำอะไรกันไม่ค่อยถนัดก็ต้องแยกครับ
ทราบ
รุ่งตะวันวางแล้ว 5,000 เดินสตาร์ทเก็บมา
ลงตัวกันแล้ว
10,000 แล้วใช่ไหมอ้าว
คู่เอกลงตัวกันแล้ว ชมต่อเลยครับยกสี่
ยกสี่ยกสำคัญครับ หนักเลยครับเพชรธงชัย นี่หมัดฮุกขวามายอดจริง นี่ไล่แขนนะก็ถือว่า มวยไทยยุคนี้ครับการไล่แขนขึ้นบนลงล่าง แขนขวาไปเอาขวาค มา ขวา เด้งขวาเอาหัวลอดเชือกแยก น้ำเงินมียาฉีด 2,000 จากเซียนวาย เซียนวายผือใหญ่ ใช่ไหม <laughs> วายบึงบูร ซ้ายไปขวาคืนซ้ายไปอีก แข้งหน้ามาเอารถมาเอาเสียบซ้าย ความใหญ่ครับ รุ่นน้องครับฝั่งแดง นี่เด็กขวาขวาคืนมาแล้วซ้ายเอาศอก เสียบขวามาตั้งกระเพงเด้งขวาคืนเอา เสียหลักเสียหลักเอาทีมซ้ายทีมนำเย็บเอาเสียบ อยู่ไม่อยู่ คารวะฮอบเฮา เรียบร้อย โอ้ล็อตนี้วอวันชัยครับวินสองเลย
เดินทางมาถึงคู่ต่อไปนะฮะ ฟ้าใหม่เพชร ถ้ายกเป็นจังหวัดก็ศรีสะเกษกับอุบลแล้วค่ะคู่นี้
เอานี่แทงขวาครับเอา อย่าบอกอย่าเหี่ยวนะรุ่นพี่เอาแยกแยกหยุดสต็อป ต้องบอกว่าจัดหนักเลยครับ แดงนี่รุ่นพี่ครับฟ้าใหม่เส้นเอกขุขันเอาซ้ายติดบัง เพชรสรัตติยายิม น้ำเงินครับ มีอบตออสการ์ เพชรนินจา ซ้ายไปครับ โอ้เข่าซ้ายมาอีกเอาซ้ายซ้าย อ้าวพยายามกัดฟันครับเพชรโอ้โดนซ้ายอีกแล้ว ซ้าย
โอ้โหโอ้โห
อ้าวต้องนับครับอาจารย์บุญช่วย
โอ้โห ทำให้คุณหมอสะดุ้งเลย <laughs> เออ คุณหมอ
เอา นับไปถึง8ยังให้โอกาส
เอา
ฝืนไม่ฝืน เสียบขวาขึ้นมา นี่เอาขวางเพชรขวาง เข่าซ้ายไปฟ้าใหม่ ขวามา ปิดอ้าว ผู้ช่วยออสบอกว่า ต้องเอาคืนต้องเอาคืน ไอ้แข้งซ้ายมา อย่ารับเยอะเหมือนหินเหล็กไฟคู่แรกนะช่องเจ็ด ซ้ายมาซ้ายขวาคืนเอาซ้ายกับขวาขวา ศอก เอาเรียบร้อย นักเรียนเข้าแถวนักเรียนเข้าแถว
เห็นจังได้วะนี่ โอ้
โอ้ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่น้องค่ะ
กฎหมายวงพระจันทร์
<laughs> โอ้ย แอดจังไหวไปจวนเจียนจวนเจียนกัน โอ้ ยกหนึ่ง คู่ต่อไปต้องให้ไวนะ
สามยกรู้ผลนะฮะแม่หลังจากที่โอ้โห ขวานี่ตัดล่างเลยครับ เตะชายโครงดีนะ ขวามาอีก แดงนี่ยังเพชรอ้าว
ว่าแล้ว เอา หมอครับหมอครับคุณหมอขึ้นเลย
คอยแน่มึงแล้ว
ด่วนเลยค่ะคุณหมอคุณหมอ
คอยแน่มึงแล้วว่าสกอร์ตั้มคอยท้ายไปเลย
เออ นั่น อันหลีกทางหมอหลีกทางหมอก่อน หมอแจกยาดมไป
นินจาอย่าบอกให้หมอเพิ่นในปฐมพยาบาลนะนินจา
โอ้ย เบิ่งนั่นน่ะไหนบอกมันเซ่อยู่นั่นน่ะ จะเพิ่งโจมมัวไว้ไหน นี่ยังสิพี